นี่เวลาคุณตัดนี่ค่อยๆค่อยๆตัดแบบนี้นะ นี่
ไม่กิน
ผู้หญิงนี่อารมณ์แปรปรวนง่ายจังนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจนผมชักไม่แน่ใจว่าไหนจริงไหนหลอก ไปไหนดีกว่าที่รัก
นี่ป้า มาอยู่บ้านเขาเนี่ย ไม่คิดจะช่วยอะไรหน่อยเหรอ คิดจะมาอยู่ฟรีกินฟรีไม่ละอายใจบ้างเหรอป้าฮะ
อะไรของนาย ก็ ฉันเก็บองุ่นไม่เป็นอ่ะขืนฉันเก็บองุ่นนะไล่เขาได้บรรลัยหมดแน่
ไม่ต้องห่วงเลยป้า ผู้รอบรู้ท่านเนี่ย จะช่วยสอนป้าเอง อ่ะนี่ยิ่ง
ครับ
สอนป้าคุยกับองุ่นหน่อยสิ
อ๋อ เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมครับ ตามเลยครับ
ไปสิป้า รออะไรล่ะ
โอ๊ยโอ้
เอาล่ะทุกคน แยกย้ายกันไปเตรียมตัวทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้ว ชาคอน ฝากด้วยนะ
ครับนาย
ใช่ แล้วน้องเปียดื้อของแกหายไปไหนแล้ววะ
น้องเปียดื้อ เออฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันว่ะ แต่ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง เจ๊ป้ามหาภัยอยู่นี้อยู่เลย
นี่ จับตาดูแขไขไว้ให้ดีนะ อย่าปล่อยให้เพ่นพ่านไปทั่ว ฉันไม่ค่อยไว้ใจอะ
BUGABOO อินเตอร์